สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับแสงที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือแสงจาก ไฟหน้าฮาโลเจนเดิมนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน <laughs> อันนี้ก็คือโคมไฟหน้ารถกระบะเรานี่แหละนะครับคืออันนี้ไม่ได้ปิดไม่ได้ไอไม่ได้ ไม่ได้ปิดฝาโคมนะครับก็คือเพียวๆเลยแล้วก็มีหลอดไฟเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะครับ คัทออฟก็จะอย่างเป็นที่ ที่เราเคยเห็นกันนะครับผมเนี่ยจะเป็นคัทออฟเดิมโรงงานนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า อันนี้คือไฟต่ำตัวหลอดหลอดธรรมดาโรงงาน เอช สี่ เนี่ยมันจะมี ค่าวัตต์อยู่ที่ ห้าสิบห้าทับหกสิบ วัตต์นะครับก็คือต่ำ ห้าสิบห้า ไฟสูง หกสิบ วัตต์นะครับวันนี้ผมก็มีตัวสินค้าตัวใหม่มารีวิวให้ได้ชม เป็นตัว หลอดไฟมินิโปรเจคเตอร์ LED ตัวนี้นะครับตัวนี้มีสูงต่ำในตัวนะครับ คือใช้ คือสวมเข้าไปในโคมไฟของ ของหลอดโคมไฟรถยนต์ที่เป็นขั้ว เอช สี่ ได้เลยนะครับเสียบปลั๊กเดิมเนี่ยเป็นปลั๊กสามขานะครับ ตัวนี้มีสูงต่ำในตัว ค่า K อยู่ที่ หกพัน เค นะครับแสงขาวนะครับบอกเลยว่าคัทออฟสวยมากตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมลองให้ดูเลย อ่าเดี๋ยวเปิดเทียบให้ดูกับ หลอดฮาโลเจนเลยนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไร โอเค นี่คือแสงจากมินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับอันนี้ผมเปิดแค่ตัวเดียวนะเนี่ย เปิดแค่ตัวเดียวนะครับเทียบกันเลย อ่ะอันนี้คือคัตอันนี้คือไฟเดิม โรงงานนี่คือมินิโปรเจคเตอร์ นี่ กำลังขับเนี่ยอันนี้ผมวัดเองนะเพราะว่าได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผม ไฟต่ำจะอยู่ที่ สามสิบหก วัตต์นะครับไฟสูงจะอยู่ที่ สี่สิบแปด วัตต์แรงนะครับแต่จริงๆแล้ว <laughs> การดูตัวเลขค่าวัตต์มันก็ไม่ได้แปลว่าไอ้ไอ้ตัวนั้นมันจะเก่งหรือว่ามันจะแรงนะครับจริงๆมันต้องดูของจริงอย่างนี้มากกว่านะครับอย่างอ่าผมเทียบให้ดูกับไฟเดิม เนี่ยตัวนี้กลืนไฟเดิม เลยนะครับกลืนไฟเดิมเกือบหายไปเลยดูดิ คัทออฟสวยมากคัทออฟเป็น อาร์ เอช ดี นะ เป็น อาร์ เอช ดี ก็คือเป็นคัทออฟของรถพวงมาลัยขวานะครับ นี่แรงตัวนี้แรงแรง ไฟสูงของเขาเนี่ยจะเป็น จะเป็น Direct High Beam นะครับผมอ่า หรือว่า Matrix นะครับอาจจะออกไปนะไปทาง Matrix ซะมากกว่านะเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมเพราะ Direct High Beam มันจะออกเป็นรูปวงกลมโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ เปิดไฟสูงของฮาโลเจนให้ดูนะครับนี้ โอเค นี่คือไฟสูงของฮาโลเจนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดไฟสูงของตัวมินิโปรเจคเตอร์ให้ดู อ่าฮาโลเจนก็จะประมาณนี้นะ ไฟสูง เดี๋ยวดูตัวมินิโปรเจคเตอร์ครับ การทำงาน อ่ะ มินิโปรเจคเตอร์การทำงานของเขาก็คือมันจะมีไฟต่ำเนี่ยก็ยังทำงานอยู่เมื่อเรายกไฟสูงนะครับ แล้วก็จะมีฉากสี่เหลี่ยมข้างบนเสริมขึ้นมาเป็นไฟสูงนี่ เป็นระบบเหมือน Matrix นะครับ อ่า เพราะมันเป็นทรงเหลี่ยมนะ แต่ถ้าเป็น Direct High Beam จะเป็นวงกลมนะครับ เลเซอร์ก็จะเป็นวงกลมนะครับ อ่า ก็เจ๋งดีนะผมว่าหลอดแค่นี้เอง หลอดเท่าไซส์ ประมาณหลอดเดิมนะครับ ไซส์ประมาณหลอดเดิม เดี๋ยวดูด้านหน้านิดนึง วางตรงนี้หน่อย เออ เนี่ยครับ ก็จะมีเลนส์สองชั้นนะครับ ด้านล่างไฟต่ำ ด้านบนไฟสูงนะครับ เสียบปลั๊กเดิมฮาโลเจนเลยนะ เสียบปลั๊กเดิมแบบ เอช สี่ เลยเนี่ยครับ ปลั๊ก เอช สี่ นี่มีขั้วเป็น เอช สี่ ตรงทุกอย่าง พัดลมระบายความร้อนในตัว นะครับ ตัวนี้สว่างแรงมาก <laughs> แรงมากๆดูดิ ไฟสูงก็เหลือๆนะ ถ้าเทียบกับหลอดเดิมแล้วนะครับผม ปิดไฟนี่ก่อน เออ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะให้ดู ของโปรเจคเตอร์เพียวๆเลยนะ จะกลับมาที่ไฟต่ำก่อนนะครับ ปิดไฟละ อ่ะ เนี่ยครับ ตัวแสงไฟต่ำเขา ดูดิ เหลือไหม เนาะ สว่างมากอะ ตัวเล็ก ตัวเล็กแค่นี้เอง ดูแต่ดูแสงครับ โห แรงมากอะ สว่างเหลือๆเลย อ่า คัทออฟ ที่สำคัญ คัทออฟ สวยด้วยนะ แล้ว คัทออฟ เป็น อาร์ เอช ดี ด้วยนะครับ ไม่ได้เป็น คัทออฟ อ่า พวงมาลัยซ้ายครับ ตัวนี้เป็น คัทออฟ พวงมาลัยขวา ติดตั้งเองได้นะ ก็คือใส่แทนหลอดเดิมนะครับ ก็คือ มันก็คือหลอดเดิมดีๆนี่แหละนะครับผม เสียบปลั๊กเดิม เสียบขั้วเดิมทุกอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูไฟสูงเนาะ อ่า ไฟสูงก็โอ้โห เหลือจริงๆ เหลือมากนะครับ สว่าง อ่า มีสูงต่ำในตัวด้วย ตัวนี้เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ ไม่ต้องรอบูตนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าจะแฟลชไฟไม่ได้นะครับ เปิดปุ๊บมาเลยนะครับ เนี่ยสว่าง เต็มๆ แล้วแสงลึกด้วยนะดูดิ โอ้ ท้องแสงความลึกอะไรทำมาได้ดีเลยนะครับ ไฟสูงก็ดี ไฟต่ำก็เยี่ยมเลย นะ โอเค อื้อหือ สว่าง เหลือมากครับไม่น่าเชื่อตัวแค่นี้ แสงมันจะได้ดีขนาดนี้นะครับ โอเคก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะสั่งไปติดตั้งเองก็ได้นะเพราะมันใส่แทนหลอดเดิมได้เลยนะครับหรือจะมาติดตั้งที่ร้านก็ได้นะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ID Line กับลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะครับผมโอเคแต่ขออนุญาตไปพักแล้วครับวันนี้ก็ดึกมากแล้วไปเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ